สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ นิดอ่า วันนี้นี่อยู่ที่เชียงใหม่ มาส่ง คุณเอสอบใบประกอบ วิชาชีพนักวิชาการสาธารณสุข สนามสอบอยู่ที่ราชภัฏ เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ <laughs> ตอนแรกนี่เข้าใจว่าเป็น มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ติดสอยห้อยตามมาด้วยค่ะ <laughs> ว่าจะมาถิ่นถิ่นเดิม เอาละทีนี้คุณเอเข้าห้องสอบไปแล้ว เดินแล้วก็ระหว่างเดินก็หารถ ว่าจะกลับไปเยือนถิ่นเก่า <laughs> ที่เรียนที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ตอนปีสี่หนึ่งอ้าวห้ามเดาอายุกันนะ <laughs> ปีสี่หนึ่งแล้วทีนี้เอ่ออยากกลับไปกินกาแฟกินน้ำส้มลูกชิ้นทอดอะไรที่เดิม <laughs> แถวคณะแพทย์ แล้วก็แถวสวนสุขภาพ เดินมาเดินมาไม่มีรถ แล้วก็เดินมาถึงประตูช้างเผือกกันเลยทีเดียวค่ะ แต่มีรถขึ้นดอยสุเทพนะ เพราะว่าเราเรายังไม่ไปดอยสุเทพ <laughs> นี่จะ นี่จะไปสวนดอก <laughs> แต่เผอิญเรื่องของเรื่องนี้เผอิญมาเจอร้านกาแฟ น่ารักน่ารัก ใต้ต้น อันนี้เขาเรียกต้นอะไรอ่ะทุกคน <laughs> เขาเรียกต้นอะไรไม่รู้ ทางเป็นทางเข้าตลาดช้างเผือก เนี่ยค่ะ เป็นทางเข้าตลาดช้างเผือกเมื่อกี้นี่ผ่านทะลุตลาดมา ร้าน น่ารักมาก คนแบบรอเยอะเลย เดี๋ยวนี้จะลองไปสั่งกาแฟดูนะคะ ชื่อร้านอรุณสงสัยเขาขายแต่ตอนเช้า หรือว่าคนขายชื่ออรุณเดี๋ยวไปถามกันดูค่ะ ร้านอรุณสองห้าหกหกนะคะ อ๋อเพิ่งเปิดเมื่อต้นปีเหรอครับ แล้วทำไมชื่ออรุณผมชื่ออรุณหรือว่าร้านเปิดแต่ตอนเช้า
อรุณมันมีความหมายว่าแสงอาทิตย์ตอนเช้าไง
<laughs> ใช่ไหมแต่
วันนี้เหนื่อยแค่ไหนตื่นมาพรุ่งนี้ก็ต้องสดใสเหมือนดวงอาทิตย์ผมก็เลยตั้งชื่อว่าอรุณคอฟฟี่
อ๋อ ได้ได้ยินไหมคะทุกคน
ชื่ออ่าราชพลชื่ออาร์ม
ชื่ออาร์ม
ใช่ครับ
น้องชื่ออาร์มนะคะ น้องชื่ออาร์ม แต่ว่าอรุณเนี่ยมีความหมายว่า ยังไงเราก็ต้องตื่นมาพบกับความสดใสของพระอาทิตย์ในตอนเช้า
ใช่ครับ
<laughs>
ให้พลังงานตอนเช้าๆแล้วผมเลยตั้งชื่อว่าอรุณนี่นะอรุณนี่หรือว่าแสงตอนเช้าไงตื่นมาเราก็ต้องสดใสเหมือนดวงอาทิตย์ถึงเราจะเหนื่อยแค่ไหนก็ตามนี่นะ
ตื่นมาต้องสดใสเหมือนดวงอาทิตย์ ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนก็ตาม แล้วกาแฟเมล็ดกาแฟนี่จากที่ไหนครับ
ที่ ที่ หวาน
เดี๋ยวน้องขายของก่อน เดี๋ยวดู ดูเมนูก่อน
อ๋อ
แต่ว่าเราคงกินของเรา
อันนี้ signature
<laughs> ดู ดูเมนูไปก่อน
signature อ่า fifty บาท original นี่ thirty บาท
อื
ซูชิ
นะคะ เดี๋ยวรอสักพักทุกคนเจอ
ผมใช้ ผมใช้เป็นเม็ดคั่วกลางแล้วเอ้ยคั่วเข้มแล้วผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะเพราะผมคิดว่า
เจอโรบัสต้าจากชุมพรร้อยเปอร์เซ็นต์
อะไรที่ผมไม่ชอบผมจะไม่เสนอลูกค้าชิมดูครับ
เราเรา bye bye อาราบิก้าสักพักมากินโรบัสต้ากันค่ะ <laughs> มีลูกค้าเข้าตลอดเลยนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาชิมโรบัสต้าจากชุมพรกันบ้าง กินอาราบิก้ามาแบบแทบทุกวันแล้วเนาะ เปลี่ยนมั่ง
ตั้งแต่ อ่าหกโมงครึ่งถึงบ่ายสองครึ่งใช่ครับ
ตอนเช้านะ อ๋อ
แต่ถ้าวันไหนผมทำงานเซเว่นเหนื่อยด้วยผมอาจจะเปิด late นิดนึง
ทำงานเซเว่นอีกขยันเนาะน้องอาร์มนะคะทุกคนขยัน
เพราะผมเข้าเป็นพาร์ทไทม์เซเว่นช่วงเย็นนี่ครับ
อ๋อทำงานเซเว่นช่วงเย็น
แต่พอดีวันไหนเราเหนื่อยจากงานเยอะผมอาจจะ late เปิดเปิด late นิดนึงนี่ครับ
อืมฮึ เปิดตั้งแต่หกโมงครึ่งถึงบ่ายสองครึ่ง เพราะตอนเย็นน้องน้องอาร์มนะคะ ทำงานด้วยนะคะ น่ารักมากมาอุดหนุนกันนะคะ อยู่ที่ประตูช้างเผือกเลยค่ะ ตรงปากทางเข้าตลาด ตลาดช้างเผือก อืม เนี่ยค่ะ เมล็ด
แม่นะ
เมล็ดโรบัสต้าจากชุมพร
เพราะว่าผมเป็นในส่วนเพราะผมเป็นคนที่ชอบชอบชอบคือชอบ
อ๋อ โอเคครับ
เพราะว่าช่วงนี้มันขึ้นดี ผมทำงานเมื่อก่อนผมเป็นพนักงานเซเว่น
คั่วกลางค่อนเข้มนะ พี่นิดเอาเป็นอเมริกาโน่เย็น ธรรมดาไม่ต้องใส่อะไรเลยก็ได้
ได้ครับเดี๋ยวลองชิมดูนะครับ
ตอนตอนแรกว่าจะใส่มะนาวไม่ต้องใส่ละ
กาแฟนะครับ
อ๋อ จะเป็น long black นะคะ แล้วก็ ได้มีครีมมาโอ้ยน่ากินมาก
เป็นหน้ากาแฟก็ใจที่สีทองทองเนี่ยนะครับ
แต่ว่าความหอมอาจจะไม่เท่า แต่ว่าหน้าตาดีมากค่ะ
นะครับ
นี่ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ ได้เวลาชิมแล้วค่ะทุกคน อืม เค็มนิดๆ แต่ว่ากลืนแล้วก็หวานลงคอ อืม รสชาติดีค่ะ ขอชิมครีมมาก ด้านบนนุ่มละมุน อืม โรบัสต้าก็อร่อยเหมือนกัน ชื่นใจเลยค่ะทุกคน เห็นไหมคะ เดินทางต่อค่ะ เดี๋ยวต้อง ไปตามคลิปเก่า เจอกันคลิปหน้าค่ะ